เทศบาลตำบลสำโรงเหนือโดย ดร.ธนาชัย เพชรบดี นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ จัดโครงการแปรงฟันแห้งขจัดโรคฟันผุ ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดไตรสามัคคี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการแปรงฟันที่ถูกวิธี เพื่อให้เด็กนักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพปากของตนเอง สามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป